เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันสิบแปด ปากีสถานได้สร้างความสนใจระดับโลกอีกครั้งเมื่อกองทัพประกาศความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางแบบกอารี กาอูรี missile หรือที่รู้จักในชื่อ ฮัท ลบห้า ฮา ที เอฟ วี ผ่านการเปิดเผยอย่างเป็นทางการของ ISPR ซึ่งเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ของกองทัพโดยการทดสอบดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อยืนยันความพร้อมทั้งทางด้านเทคนิคและการปฏิบัติการของกองบัญชาการกำลังยุทธศาสตร์กองทัพบก ขีปนาวุธกออารีถูกออกแบบให้สามารถยิงได้ไกลสูงสุดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ ถือเป็นการแสดงศักยภาพที่ชัดเจนของปากีสถานในการคงไว้ซึ่งขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์เพื่อสร้างสมดุลทางพลังงานและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียใต้ การทดสอบครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกองทัพ นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมสังเกตการณ์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของทั้งภาคการทหารและพลเรือนในโครงการด้านยุทโธปกรณ์สำคัญของชาติภาพที่เผยแพร่จาก ISPR แสดงให้เห็นขีปนาวุธกออารีถูกปล่อยออกจากแท่นยิงอย่างทรงพลัง ก่อนทะยานสู่ท้องฟ้าในเส้นทางที่ควบคุมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ความสำเร็จดังกล่าวยังเป็นการยืนยันว่าปากีสถานมีระบบควบคุมและการนำวิถีที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงมีมาตรการด้านความปลอดภัยที่เคร่งครัดตลอดกระบวนการ หลังจากการทดสอบเสร็จสิ้น ประธานาธิบดีดอกเตอร์อาริฟ อาลอวี และนายกรัฐมนตรีอิมรานข่านได้แสดงความยินดีต่อกองทัพและทีมงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมย้ำว่าความสำเร็จนี้เป็นผลจากความมุ่งมั่นและความพยายามของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรปากีสถานที่อุทิศตนเพื่อความมั่นคงของชาติ นอกจากนี้ยังถือเป็นสัญญาณถึงนานาประเทศว่าปากีสถานมีขีดความสามารถเพียงพอในการรักษานโยบายป้องกันตนเองและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ตามแนวคิด Credible Minimum Deterrence ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงความหมายเชิงวิทยาศาสตร์หรือการทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความมั่นใจของชาติในการพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ การทดสอบกออารีในปี สองพันสิบแปด จึงเป็นเหมือนการประกาศอย่างชัดเจนว่าปากีสถานจะเดินหน้าพัฒนาศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติและเพื่อสร้างสมดุลทางพลังอำนาจในภูมิภาคต่อไป เหตุการณ์นี้ยังถูกมองว่าเป็นข้อความส่งตรงไปยังคู่แข่งสำคัญอย่างอินเดีย เพื่อยืนยันว่าปากีสถานมีความพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยและรักษาสมดุลด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ในภาพรวมการทดสอบกออารีเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันสิบแปด กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ตอกย้ำถึงความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาขีปนาวุธปากีสถาน ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางทหาร แต่ยังสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนที่เชื่อมั่นว่าชาติของตนสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในเวทีโลกขณะที่การเผยแพร่วิดีโออย่างเป็นทางการจาก ไอ เอส พี อาร์ ช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือและทำให้ชาวโลกเห็นถึงความจริงจังของปากีสถานในการรักษาความมั่นคงในทุกมิติของยุทธศาสตร์ทางการทหาร